สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ 28 ตุลาคม 2568 ย่านงามวงวานนนทบุรีครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ย่านงามวงวานนะครับ หน้าหนาวก็อย่างนี้ครับมืดตื้อเลยครับ ครับยามเช้านะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้าเพื่อสิริมงคลที่ดีกันนะครับครับ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญครับ ครับ
อายสีทิทานังอาพันโสทีภกยันสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคังวุฒิจยสวาสัตวัสสะอายุ จะชีวสิทธิภวันตุเต
ครับ ครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ นิมนต์ครับ อ้อยเชิญเลยครับข้างหน้า หน้าเลยครับ ครับนิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ครับ
รับพรนะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง
สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับ ครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ
อนาสิเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุครับสาธุครับ
นิมนต์พระไม่
ครับ
ครับ
อนุโมทนาบุญครับ อีทังเมยาจินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าเจ้าทำสำเร็จในนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา ครูบาอาจารย์พระเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หาก